การภาวนา เป็นการทำจิตใจของเราให้มีปัญญา อย่างสำคัญยิ่ง เพราะฉะนั้นเราทำด้วยความ เลื่อมใส ทำโดยความฉันทะคือความพอใจ ทำด้วยความพยายาม เพื่อได้ รับผลจากการกระทำ เพื่อเห็นผลจากการกระทำของเรา ทำอันใด ถ้าเราไม่เห็นผล เกิดความเบื่อหน่ายท้อถอย งานนั้นๆก็ไม่ได้รับประโยชน์ ถ้าเราพยายาม ทำให้ถูกต้องให้สมบูรณ์ ตามหลักที่ท่านวางไว้ ก็ย่อมเห็นผล เมื่อผลบังเกิดขึ้นศรัทธาความเชื่อมั่น ก็เพิ่มขึ้นอีก จิตใจก็โน้มไปเพื่อปฏิบัติ ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป ปัญญาความรู้ ความเห็น จากการปฏิบัติก็ยิ่งขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นปัญญาเนี่ยสำคัญมาก ปัญญาอันชอบในทางธรรม ที่ท่านแนะนำมาปัญญาเกิดขึ้นจากการภาวนา เพราะการภาวนานั้น เราสร้างสติชอบขึ้นมา สร้าง ความเพียรชอบขึ้นมา สร้างจิตตั้งมั่นชอบขึ้นมา เมื่อเราตั้งชอบแล้วสิ่งที่ปรากฏขึ้นในจิตที่ตั้งชอบนั่นแหละ จะเป็นสัจธรรมหรือความจริงขึ้นมา ความจริงคืออะไร ความจริงก็คือมีอยู่ในจิตที่มีอยู่ก็คือความสุขและความทุกข์ มีอยู่สองอย่าง ความสงบและความไม่สงบ ทั้งสองอย่างนี้พระพุทธเจ้า พระองค์ก็ถือว่าเป็นความจริง ทั้งความสงบก็จะสร้างปัญญาให้แก่เราได้เหมือนกันถ้าเราไม่รังเกียจ ถ้าเรามีความเห็นอันถูกต้อง เมื่อความไม่สงบเกิดขึ้นเราก็รู้ว่าความไม่สงบ เมื่อเราไม่ชอบเราก็รู้ทำจิตเฉยๆเพราะความสงบกับรู้ไม่ใช่อันเดียวกันถ้าเราดูให้ละเอียดลึก ถึงจิตเดิมแล้ว ความไม่สงบมันเป็นทางปลายของจิต มูลฐานแท้ๆนั่น มันรู้ ความรู้เป็นจิตเดิม ความปรุงแต่งนั้นเป็นสังขารมาจากอวิชชาให้เข้าใจหลักอันนี้ เพราะฉะนั้น ทุกข์ เป็นปัจจัยที่ไม่ให้ก่อกวนจิตใจไม่ให้สงบ เพราะฉะนั้นเรารู้เท่า ส่วนทุกข์เป็นเรื่องของทุกข์มันก็เกิดขึ้นแล้วมันไม่เที่ยง เราเอาไตรลักษณ์ไปใส่มันเลยมันไม่ใช่เที่ยงเมื่อไหร่ ถ้าเราเฉยได้สงบได้มันดับขึ้นทันที มันอยู่ไม่ได้ แต่จิตใจของเราพอทุกข์เกิดขึ้นแล้วมันไม่สงบก็เลยไปกวน ต่างคนต่างกวนกันไล่ กันนี่กันก็เลยมัน ไม่ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย เพราะฉะนั้นให้เข้าใจ แรกๆมันก็ไม่มีความสุขเหมือนกับเราคาดหมายไว้อย่าไปหมายว่าจะได้อย่างโน้นได้อย่างนี้ ท่านว่าให้ดูปัจจุบันธรรม นี่ พอเรากำหนดบริกรรมพุทโธพุทโธเราก็ดูในพุทโธ ก็ระวังแต่สิ่งที่ไม่ดีมันแทรกขึ้นมาให้เกิดความรำคาญให้เกิดความ ก่อกวนไม่สงบนี่เป็นเรื่องไม่ดี ก็ทำให้จิตใจของเราหลงไปได้ ในเรื่องที่ดีก็ทำให้จิตใจหลง เรื่องที่ดีคืออะไรพอพุทโธพุทโธมันสบาย พอสบายแล้วมันหลอกหลอกไปหลอกไปก็เกิดถินนะ มิทะความง่วงความหลับเกิดขึ้นหลับหายไปเลยลืมภาวนา นี่กิเลสมันไม่ใช่ย่อยนะมันฉลาด ถ้ามันก่อกวนให้ฟุ้งซ่านจิตเราก็พุทโธตึงไม่ไปตามมันมั่นคงนะ มันก็เปลี่ยนรูปมาใหม่ มันไม่ก่อกวนในทางทุกข์ทีนี้ มันมาแบบให้เกิดความสุข เกิดความสบายขึ้นมา พอหายใจสบายโล่งขึ้นไปพุทโธพุทโธเดี๋ยวก็หายวับ หลับไปเลย ถินนะมิทะเรียกไอ้จิตหดหู่ หดเข้าไม่ทำงานไม่เอาธุระ ไม่เกิดปัญญาไม่เกิดความรู้ความเห็นในทัศนะ ถึงแม้ว่าจะไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญก็ตาม ถ้ามันหลับไปแล้วเหมือนกับเราหลับธรรมดาเหมือนกับไม่ได้ภาวนาเลย ว่าการภาวนาไม่ใช่หลับและไม่ใช่ฟุ้งซ่าน จิตมันอยู่ในระหว่างกลางเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา มันฟุ้งก็ไม่ฟุ้ง ถ้าหลับแล้วมันก็ยังรู้อยู่ยังรู้ตัวยังมีสติ มันมีประโยชน์ที่เรามีสติเข้าไปรู้ตัวนี่เอง เพราะฉะนั้น เราพยายามกำหนด ทำจิตเป็นกลางกลางอะไรมาก็เฉยเอาเป็นงานที่เรากำหนดที่จะทำคือพุทโธ จะทำพุทโธก็ทำถึงแม้ว่าความสบายเกิดขึ้นมันก็เป็นธรรมดาแต่อย่าหลับ ถ้าสบายเกิดขึ้นมันจะสงบจะวิเวกจะอย่างไรก็ตามเราก็รู้ ว่าความสบายรู้ว่าจิตสงบ นี่ก็เป็น ผลที่เราต้องการเพราะความสบายนี่ เราจะภาวนาอยู่เท่าไรก็ได้ จิตจะได้ละเอียด ความสุขนี่เป็นจิตที่ละเอียดกว่าความทุกข์ ความทุกข์จิตหยาบกว่า เพราะฉะนั้นเมื่อจิต มันรวมเข้าสู่อารมณ์ละเอียดแล้วทุกข์จึงติดตามไปไม่ได้มันสลัดออกเพราะมันหยาบ เหมือนกับเครื่องกรองที่เอาหยาบหยาบมันติดไปไม่ได้ ผ่านไปไม่ได้เหลือแต่อย่างละเอียด ที่เราภาวนาบริกรรมพุทโธพุทโธเหมือนกับเครื่องกรองนี้เอง เหมือนกับกรองจิตให้ละเอียดนี่เอง ถ้าเราอยู่สติอยู่ในเครื่องกรองพุทโธพุทโธซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก เราจะรู้ได้ว่ามันค่อยละเอียดจริงๆมันไม่หยาบเหมือนแรกๆยิ่งละเอียดไปละเอียดไปก็ถึงความสงบนี่ถ้าเรา ต้องการหลักต้องการฐานจิตให้ได้ความสงบได้กำลังเสียก่อนผู้ที่ฝึกอบรมใหม่เอากำลังความสุขก่อน ถ้าได้ความสุขความสงบมีกำลังดีแล้วศรัทธามันก็มากขึ้น ความเพียรก็เพิ่มขึ้น มันยึดมั่นสติตั้งมั่นขึ้นมันไม่ผิดทางทีนี้ เหมือนเราจำทางใดแน่นอนนะทีนี้เราจะพิจารณาปล่อยจิต เพ่งยกหยิบยกอะไรพิจารณากรรมฐานอะไรมันก็ไม่หลง มันไปตามธรรมที่ชอบ มันไปตามความเห็นชอบไปตามความดำริชอบขึ้นมา เพราะมันได้หลัก มันได้ร่อง ได้ทางแล้วถึงจะหมุนไปเท่าไหร่มันก็ไม่ผิด มันไม่เคลื่อนคลาดจากความจริง เพราะไม่ถึงสัจจะ ความจริง คือทุกข์เราก็เห็นจริงๆเมื่อจิตสงบแล้วได้ความสุขเราก็เห็นความสุขจริงๆทุกข์หายไปจริงๆเมื่อเราได้ความจริงจากจิตสงบชนิดแล้ว ปัญญาที่นี่มาค้นหาสิ่งที่ทำไม่ให้สงบคืออะไรกิเลสเนี่ยปัญญามันจะไล่เผากิเลส มันรังเกียจกิเลส มันไม่ชอบกิเลสทีนี้มันเห็นกิเลสว่าเป็นกิเลสจริงๆมันเคยหลอกมานักหนาเพราะฉะนั้นผู้ปฏิบัติมาถึงขั้นวิปัสสนาแล้ว มันโลดโผนในเรื่องกิเลสมัน ทรมานมาหลายภพหลายชาติที่มันก่อกวนที่มันหลอกลวง ที่มันทำให้เรา เข้าใจผิด เพราะฉะนั้นท่านหนึ่งพิจารณารุกเข้าไปเข้าไปพิจารณา กิเลสมันอาศัยอะไรอาศัยขันธ์ก็เห็นขันธ์นี่ ตามความเป็นจริงขึ้นมา ขันธ์ที่สัญญาอารมณ์ที่มันดอกสำคัญผิดว่า จะได้ความสุข จะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้ เมื่อเราพิจารณาแล้วไม่ได้อะไรนี่ ไม่มีอะไรได้สักอย่าง ถ้าเราได้แล้ว ถ้าเรามีแล้วเหมือนกับความคาดฝันแล้ว เราก็ไม่ต้องทุกข์เพราะทุกอย่างเราเคยมีมาแล้วทำไมจึงยังทุกข์อยู่ นี่นี่เป็นพยาน ที่ว่าไม่ได้อะไร เงินทองเราก็เคยได้แล้ว บ้านช่องเราก็เคยได้แล้วเครื่องแต่งตัวเครื่องตกแต่งอะไรทุกอย่างเราก็ได้มีหมดมาแล้วมีมาแล้ว ไม่ใช่ว่าเราไม่เคยมี ที่นั่งที่นอนอันสวยงามประดับประดาเราก็เคยเอามาประดับประดาทุกอย่าง ถ้าสิ่งเหล่านี้ให้เป็นของเราจริงๆบำรุงให้เกิดความสุขจริงๆนะ ทำไมถึงเวลานี้ถึงเป็นอย่างนี้ นี่คำสอนพระพุทธเจ้าแน่นอนเหลือเกินเราจะเห็นคำสอนพระองค์ชัด ว่าไม่ควรยึดไม่ควรถือนี่เราจะได้อิ่มก็เพราะเราเห็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วที่เราได้มาแล้ว เราเคยมีมาแล้วมันหายไปไหนหมดไม่เหลือในจิตใจเลย เวลาทุกข์ขึ้นมาเรานึกหา มันไม่ได้มาช่วยเหลืออะไรเราแม้แต่น้อย เรา ไปยินดีไปสนุกสนานเพลิดเพลินเรามีสิ่งนั้นเรามีสิ่งนี้เราได้อันนั้นเราได้อันนี้เลยไปหลงเพลิดเพลินให้เวลาหมดไปหมดไปเฉยๆแท้จริงถ้าเรามาดูจิตแล้วมันเหนื่อยมากเพราะมันเป็นภาระ มันวุ่นวายมาก เรารู้ว่าเป็นภาระเรารู้ว่าวุ่นวายเมื่อจิตของเราสงบละเอียดเนี่ยเรากลับมาดูแล้วจึงดูโอ้โห มันเป็นอย่างนี้เองน่าสลดสังเวชทีนี้ ทีนี้จิตมันจะพอก็พอตรงนี้เราพอแล้ว ไม่ใช่เราไม่เคยได้ไม่ใช่เราไม่เคยมี โกรธเราก็เคยโกรธมาแล้วควรจะพอเสียทีโลภเราก็เคยโลภมาแล้ว ตะเกียกตะกายมาแล้วหลงเราก็เคยหลงมาแล้ว อะไรกิริยาต่างๆจากความโลภความหลงเราก็ตะเกียกตะกายมา มาพอแล้ว ควรพอเสียทีตอนนี้เราจะพักผ่อน ตอนนี้เราจะจะอิ่มเสียที วัตถุภายนอกพอแล้ว เรารักษารักษามาพอแล้วบำรุงก็บำรุงมาพอแล้วบำเรอก็บำเรอมาพอแล้ว ตอนนี้เราจะรักษาใจ ตามคำสอนพระพุทธเจ้า เราจะรักษาใจให้ผ่องใสให้สะอาดให้สงบ ไม่เอาใจนี่ไปคลุกคลีกับของที่วุ่นวายกับของที่สกปรก ของที่มัวเมา เราจะรักษาแต่ใจอย่างเดียวตามคำสอนพระพุทธเจ้า เอาตั้งใจดูใจรักษาใจสร้างสติขึ้นมา ให้ใจมีที่พึ่ง ที่ยึดคือพุทโธ หายใจเข้าทำใจให้สบายไม่สบายแล้วก็เอาความสบายบรรจุเข้ามา เอาความดีเข้ามา ตัดออกสิ่งที่มาก่อกวนจิตใจ อย่างมันจะส่ง ไปอย่างอื่นเราก็ตัดออกตัดออกเราเอาเฉยบอกว่าเราพอแล้ว เราไม่หลงอีกแล้ว ความหลงเราก็พอแล้ว ปรุงแต่ง คิดนึกเราก็พอแล้ว ความสงบนี่แหละเรายัง ยังไม่มีเพียงพอ สตินี่แหละเรายังไม่พอ สมาธินี่แหละเราไม่พอ เพราะฉะนั้นเราจะเจริญสติเจริญสมาธิให้จิตใจสงบ นี่เป็นงานของเรา เรามุ่งมั่นทำงานอันนี้ภายในจิตใจ ทำงานนี่ งานเฉพาะสติปัญญาภายในจิตใจเท่านั้น เพราะฉะนั้นเราพยายาม สร้างงานขึ้นมา ด้วย สัมมัปปทานคือความเพียรชอบ งานของจิตใจความเพียรอันชอบ สังวรปทาน เพียรสำรวมรักษาใจคือเอาสตินี่เองรักษาใจ สำรวมระวังใจ ไม่ให้จิตใจไปปรุงแต่งคิดนึกในเรื่อง อย่างอื่นนอกจากงานที่เราให้ทำ เรียกว่าสังวรสำรวมระลึกด้วยความสำรวมด้วยความรู้ตัว ไม่ให้มันเคลื่อนจากที่ระลึกให้สบาย สังวรไม่ให้อารมณ์ที่ไม่ดีมันสร้างขึ้นมาในใจ คิดขึ้นมาในใจ อนุรักขณาปทาน เพียรรักษา งานที่เราทำไม่ให้ทอดทิ้งไม่ให้เผลอ เช่นแต่พุทโธพุทโธก็เพียรรักษาพุทโธไว้ในใจ พุทโธไม่ใช่ความทุกข์ไม่ใช่ความเดือดร้อน พุทโธเนี่ยคือความรู้ ความสงบพระพุทธเจ้าพระองค์สงบพระพุทธเจ้าพระองค์มีความสุข พระพุทธเจ้ามีจิตผ่องใสสะอาด เพราะฉะนั้นพุทโธนี่เป็นคุณธรรมที่มาอบ จิต เหมือนกับเราเอาของหอมมาอบจิตให้หอมเรียกว่าอบเรียกว่ารม รมไม่ให้เหมือนเขารมเหล็กไม่ให้สนิมขึ้น แล้วก็เอาพุทโธกำจัดไม่ให้ กิเลสขึ้นมาในจิตใจ คำว่าอบรมเราต้องเข้าใจนะเอาพระพุทธเจ้ามาอบจิตใจของเราจิตใจไม่ดีพอ มารมให้มันดี เหมือนกับ ธรรมของพระองค์เรียกเอาธรรมที่ดีมาอบมารม อยากพึงว่าไม่เห็นอะไรไม่ได้อะไรก็ได้ที่เราได้ระลึกได้รู้อยู่นั่นแหละ เพราะเราไม่ต้องการอะไรแล้ว เพราะได้ ก็เราสิ่งใดที่เราปรุงแต่งขึ้นมาได้มันก็ไม่เที่ยงจากสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง เราจะไปปรุงหาอะไรสิ่งที่ไม่เที่ยงไม่อีก เราเคยได้แล้วพอแล้ว ของที่มันเป็นเองอยู่พุทโธในใจนี่แหละรักษาไว้ พุทโธก็ตัวใจนี้เองผู้รู้นี้เองไม่ใช่อื่นไกล เอาจริงๆแล้วก็ใจผู้รู้ที่เรารู้นี่แหละ ถ้าผู้รู้นี่ไม่วอกแวกไปที่ไหนอยู่เที่ยงแล้วมันจะสว่างนะ ที่มันไม่สว่างก็เพราะวอกแวก ถ้ามันสงบได้เหมือนกับแสงเทียน ที่ไม่มีลมพัดเนี่ยมันก็ สว่างเที่ยง ถ้ามีลมพัดแล้วก็วับแวบวับแวบ มันสว่างไม่ทั่วถึง เราพอใจเพียงแค่นี้ จะได้ความสุขนี่ภาวนา เรียกว่าความเพียร สำรวมให้รวมอยู่ในพุทโธสังวรประทาน อนุรักษณาประทานเพียรรักษาให้ความรวมนะอยู่ตรงนั้น ภาวนาประทานเจริญสติ ระลึก พุทโธอยู่ตรงนั้นแหละ เรียกว่าภาวนา ให้เพียรภาวนาเรียกว่าภาวนาประทาน อนุรักขณาประทาน เพียรรักษา เพียรรักษาพุทโธให้อยู่ในนั้น โอ้ อันหนึ่งข้ามไป สังวรประทานเพียรสำรวมจิต อยู่นั่นปหานประทาน เพียรละ สิ่งที่มีอยู่ในจิต สิ่งที่ไม่ดีที่มีอยู่ในจิต พยายามปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดี รู้สึกว่าไม่ดีในจิตในใจก็อย่าไปเกี่ยวข้องมันให้เฉยตัดขาดไปเอาความดีมาแทน กำหนดอยู่ในที่เดียวเท่านั้น เรียกว่าเพียรชอบ นี่เป็นเรื่องความเพียร เป็นตัวอริยสัจเป็นของจริงอย่างประเสริฐ เรียกว่าสัมมาวายามะคือเพียรพยายามชอบ ก็เพียรสำรวมจิตนั่นเอง ระวังจิตนั่นเองอย่าให้มันเผลอปหานประทานละ นิวรณ์ กามฉันทะ พยาบาท ถินมิทะง่วงเหงาหานอนไม่เอา จิตพยาบาทเรื่องเก่าแก่ที่เคยมีแล้วก็ตัดให้มันขาดเลิกยกเลิก ที่มีภัยมีเวรกับใครๆที่ไหนเรื่องอะไรที่มันสะสมไว้ชำระออกให้หมด ความฟุ้งซ่านรำคาญในอารมณ์ต่างๆเราก็ละพยายามไม่เอาตัดออก วิจิกิจฉาอันปรุงความสงสัย กลัวจะเป็นอย่างนั้นสงสัยเป็นอย่างนี้เราก็ตัดออก เราเชื่อ มั่น ในพระพุทธเจ้าแล้วเราไม่สงสัย ปฏิบัติ พระพุทธเจ้าไม่ได้หลอกลวงพระองค์พ้นทุกข์เพราะพระองค์ปฏิบัติอย่างนี้แล้วก็ มีผู้ได้ความสุขมามากต่อมากแล้ว เพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่พระองค์ให้ละ ประหารประทานละให้หมดภาวนาประทานเพียรพยายามภาวนา อนุรักษณาเพียร รักษา ตามรักษาจิตที่ภาวนาเนี่ยไม่ให้มันเสื่อม ให้มันเข้าละเอียดสงบละเอียดไปตามลำดับเนี่ย รักษาให้มันเจริญดียิ่งยิ่งขึ้นไป กุศลที่มีแล้วในจิตก็รักษาอย่าให้มันเสื่อม กุศลที่ยังไม่เกิดก็ภาวนาทำเพิ่มกำลังขึ้นมาขึ้นมาอีก นี่ เรียกสัมมาวายามะเพียรชอบ มันพระองค์ให้เอาตรงนี้เพราะฉะนั้นได้ยินได้ฟังแล้วพยายาม เจริญ สมประทานเพียรชอบนี่ให้สมบูรณ์บริบูรณ์ ในภาวนา ให้จิตสงบตั้งมั่น จากนี้ไป ควรอธิบายต่อ